มาตรา 81 ประมวลกฎหมาย อาญา ผู้ใดกระทำการโดยมุ่งหวังต่อผล ซึ่งกฎหมายบัญญัติเป็นความผิด แต่การกระทำนั้นไม่สามารถบรรลุผลได้ อย่างแน่แท้เพราะเหตุปัจจัยซึ่งใช้ในการกระทำ หรือเหตุแห่งวัตถุที่มุ่งหมายกระทำต่อ ให้ถือว่าผู้นั้นพยายามกระทำความผิด แต่ให้ลงโทษไม่เกินกึ่งหนึ่งของโทษที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้น ถ้าการกระทำ ดังกล่าวในวรรคแรกได้กระทำไปโดยความเชื่ออย่างงมงาย ศาลจะไม่ลงโทษก็ได้ นะ อันนี้มี keyword เรื่องการมุ่งต่อผลนะมุ่งต่อผล แล้วก็มี keyword ว่าไม่สามารถบรรลุผลได้อย่างแน่แท้ อันนี้ก็ทำให้โทษ กึ่งหนึ่งนะกึ่งหนึ่ง คือมุ่งต่อผลแต่ไม่สามารถบรรลุผลได้อย่างแน่แท้เนี่ย ก็คือโทษกึ่งหนึ่งหรือครึ่งหนึ่งของ โทษที่บัญญัติไว้นะถือว่าเป็นความผิดนะแล้วก็โทษกึ่งหนึ่ง แต่ถ้าทำด้วยความงมงายนี่ศาลอาจจะพิจารณาว่าไม่ลงโทษก็ได้ความเชื่ออย่างงมงายนะ อันนี้ก็คือมาตรา 81 ของ ประมวลกฎหมายอาญาก็มี 80 81 82 นะที่เป็นคล้ายๆกันคู่ๆกันนะฮะ อันนี้คือมุ่งต่อผล keyword ของมันคือมุ่งต่อผลนะฮะ แล้วก็ไม่สามารถบรรลุผลได้อย่างแน่แท้ นะฮะ 81 มาตรา 81 ประมวลกฎหมายอาญา